ชาพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานในนี้ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ที่ประดิษฐานไว้แล้ว ในสถูปบ้านนางสุชาดา ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรม ในชาตินี้ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ